ไม่ได้เป็นคนแบบพี่ คนแบบพี่คือ คือเป็น พี่เป็นคนดีนะ หนู หนูเป็นคนดีไหม <chuckles> แซวเล่นครับ แซวเล่น พี่ไม่ค่อยจะเล่นแล้วอ่ะ มัวแต่ยุ่งทำงาน คนเยอะมีงานอะไรครับ อ๋อ ช่วงนี้อยู่ในเมืองกัมพูชาเขาก็จะมีการเรียกว่า อ่า เตรียม เตรียมงานปีใหม่เหมือนประเทศไทยเลยนะครับ เนาะ เขาก็จะปกติถนนเส้นนี้เขาจะให้ เรียกว่าอะไรนะ จะมี เอ่อ รถผ่านไปมา แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เขาจะปิดให้คนเดินอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็จะมี อ่า เรียกว่าหน่วยดูแลความปลอดภัย เดิน อ่า เดินอะไรนะ เดินเฝ้าหรือเดินอะไรนะ ไม่รู้ ไม่แน่ใจครับ เพื่อดูแลความปลอดภัยของประชาชนโดยที่มาเดินเที่ยวในเมืองพนมเปญนะครับ ผมก็เพิ่งมานะครับ ครั้งแรกเหมือนกันนะ หมาย หมายถึงว่า ไม่ได้มาตอนที่เขาแบบเริ่มจัด อ่า เป็นถนนเดิน ให้คนเดินปิดถนนไม่ให้รถเข้า มีแต่คนที่สามารถที่จะเข้าเดินมาเข้ามาได้ครับ ซึ่งณตอนนี้ ถูกต้องครับ เตรียมงานสงกรานต์ปีใหม่ งานปีใหม่เหมือนกันครับผม อืม นะครับ ถ้าเสียมราฐเนี่ยก็น่าจะมีคนเยอะมากกว่านี้นะ หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจอันนี้ แต่ว่าที่นี่คือพนมเปญนะฮะ มันคือแม่น้ำนะครับทุกคน แม่น้ำ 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 อือฮึ ก็ไม่ต่างกันอะไรจากกรุงเทพเนาะ ก็จะมีเรียกว่าอะไรนะ ร้านนวดเยอะมาก <chuckles> เยอะมากๆเลย อยู่พนมเปญครับผม จริงๆผมต้องเดินไปตรงนู้น แต่ว่า กลัวเดินไปแล้ว ไม่มีรถกลับมา พอดีปวดขาอยู่ด้วยครับ ก็เลยไม่กล้าไป ก็เลย ซื้อข้าวโพด นี่ เมื่อกี้กินถั่วลิสงต้มไปแล้วนะครับ แต่ว่าพอเห็นข้าวโพดแล้วก็เลยอยากกินอีกก็เลยซื้ออีก นี่เดี๋ยวผมจะพาชมตลาดอีกนิดนึง แล้วผมก็จะเดินทะลุไปแล้วก็เรียกว่าไงนะ อ่า หารถขึ้นเลย แล้วก็กลับคอนโดนะฮะ ว่าวันนี้ก็ทำงานเลิกขอเลิกงาน ห้าโมงครึ่งนะครับ อันนี้ทุกคน อันนี้คือเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ผมจะบอกว่าถ้าทุกคนมาเที่ยวกัมพูชาเนี่ย ทุกคนก็จะแปลกใจหนึ่งเรื่องก็คือ ธนาคารเยอะมาก ธนาคารไม่รู้กี่แบรนด์กี่ยี่ห้อ เป็นพันอะ เยอะมากผมตกใจมากตอนที่ผมมาแล้ว sorry oh my god ใจเลยอ่ะ เดิน เดินตก อ่า ฟุตบาท ไอศกรีมไหมครับ ไอศกรีมไหม อืม นี่ไปเรื่อยเขากำลังจะเตรียม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม ร้านอาหาร ราคาอาหาร ถูกไหมครับ บอกเลยว่าถ้าเทียบที่ประเทศไทย ราคาค่าครองชีพที่นี่ค่อนข้างสูง เลยครับ นี่ข้าวโพดเนี้ย อ่า ประมาณ สิบแปด บาท แต่ถ้าแบบ นี่คือ Night Market นะครับ พนมเปญ Night Market นี่ถนนคนเดินจ้าถนนคนเดินจ้าเราจะเดินทะลุตลาดนี้ไปแล้วเราก็จะไปขึ้นรถแล้วเนี่ยเสื้อผ้าอ่าฮะ